โอ้ยบ่ติดดอก
เฮ้ย
วุ่น มือแรก
ไป <laughs> ข้างในอยู่ดิ
มือแรก มือแรก รถอยู่ยังรอหุ่นหลุนหลุนหลุนอยู่เนาะ
ใส่เอกใส่เอกเขาว่าใส่หน่อยพอด ใส่มาน้ำแหน่คอกกันนะ
ฮะ
ล่ามันใส่มาน้ำในล่ามันนั่นนะ
เล่ายังไงเขาอ่อนนั่นทับไป
ฮะ เอาไป ที่แรกลูกพี่สมพรเด้อ มามามา เดี๋ยวฝนมาก่อนไปเปลี่ยนลูกน้องมากินข้าวเนี่ย เออ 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 อ่ะดำ หกล้อดำกรีน หกล้อสีเขียวเลย ที่มีลงไล่ทางในทีมนี่ ถอยมาทุกพี่ถอยมา ทำไมมันออกท่อเดียวเลยนี่ อ่ะ สโบแมคโครซิ่งขึ้นเองเลยเด้อ บ่มีห่มอยู่พี่น้อง หาห่มกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องนะ เดี๋ยวหาที่เหมาะๆก่อนหาที่ร่มๆก่อนไม่มีที่ร่มเลยนะ น้องชาว ยูทูบ ไปยืนใส่ละค่อยทำไมไม่มีร่มเลย ย้ายทีมเลยเด้อมาจากเสียตะกันหมดเลยเตี๋ย อันนี้ก็เจ้ามังกรเด้อ โรงงานไหลทาง ไปไปได้น้ำเสียตะไหมบ่ไปน้ำเสียตะเตี๋ย บอเตี๋ย ไม่รู้เขาให้เที่ยวเท่าไหร่เด้อ ไปตามลูกพี่เหรอ มีเส้นซื้อผมด้วยพี่น้องคุณ ต้องมีลายเซ็นกำกับทุกครั้งด้วย ใส่ใส่ลูกพี่ ใส่เสมอจงอ่างไปเลย รถแรงเนาะ หก เอ็ม หกศูนย์ ว่าเอาลากไม้เอาหากไม้ออกได้เอาไปใส่ในไรทางเขาขาดเก็บก็ว่ามา
เลี้ยงหัว
เออ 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 อย่าเด้อย่าเด้อยู่เด้อยู่เด้ <laughs> ทำเล่นเด้ รถแรงแกว่า อ่ะร้อยเจ็ดห้า มังกรขาว โอ้ ทำไมคันใหญ่แท้คันคันนี้สองสี่เด้ หัวเบลือบล่าสามใบปัดพอดีพี่ โอ้คนกับรถที่สูสีกันแท้ว่า คือคือคือ คือคือ ทั้งไงไงทั้งคนทั้งรถตัวนี้ ทั้งไงทั้งคนทั้งรถตัวนี้
เอาไหนดอกเอาไหนเอางั้นเดี๋ยวครับ เดี๋ยวจังหวัดพุทธครับ
คันใหญ่แท้แกว่า อืม อืม
ครับเอาไหนดอกเอาพ่อมูหลาย
เรา
ได้งั้นเดี๋ยวละ
เออพอลงจะดูเจ้ายักษ์ใหญ่ลงบ่อกันเด้อ เร็วหน่อยลูกพี่ เลือกหากไม้เยอะรากไม้มันเยอะเลย ตัวฮิตาชินี่เล่นเล่นบ่อหินนะ เจ้าฮุนไดเล่นบ่อดินไปก่อน พอไปลูกพี่ใส่อีกว่า อ่าดูที่สวยแล้วว่ะ มามา เออ เออ แรงอยู่ มาลูกพี่คันนี้คันนี้ต้องใส่สิบสองตักคันนี้ โอ้ ทำไมมันคันใหญ่แท้ คันไงคันแม่แต่ลูกพี่ โอ้ เต็มกล้องเลยเว้ย ใหญ่กว่าเพื่อนนะ สองสี่ สงสัยจะเป็นยางเก้าร้อยนะพี่น้องนะ โอ้ จัดไปเลยสิบห้าตักกันนี่ แกไม่เยอะหรอกแกว่าแกเอาเท่างานเที่ยวเพื่อนๆนี่แหละแกว่า มาดูด้วยแกใส่กี่ตัก คนขับก็ใหญ่รถก็ใหญ่เด้ อืม โอ้เอาไปใส่ไปเลยลูกพี่หักไม่ก็ได้ ไม่รู้แกไปลงไหนนะ
ถามเอาเบียร์น้ำเล่าอยู่
เอาไปไป นะเฮ็ดทางงูพังบ่เจ้า ล้นกล้องเลยเด้อ คันใหญ่มาก อาจจะฟุก จวดๆหน่อยลูกพี่ อันนี้ร้อยเจ็ดห้านะอันนี้ไม่รู้เท่าไหร่นี่ นี่สองสิบเลยคันไม่แต่คันใหญ่ๆเลย คันนี้หน้าเทเลยตัวโดมินิโดมินิเตอร์ ที่ห้าร้อย ไม่ต้นไม้ต้นนี้ไม่เอาลงนะลูกพี่ต้นหยังจะคู่เอาลงต้นดูหรือต้นหยัง มันจะมีชีวิตอยู่อยู่แบบนะยืนจี้ดีไปต้นเดียวยั่งอยู่ตี หรือเจ้าของแปลงไม่เอาลงบ่ แถวนี้มีแต่บ่อดินนะพี่น้องบ่อดินหลายหลายแห้ง มาลูกพี่ เอาแล้ว ห้ามย่องเด้อห้ามย่อง เออ เออ เออนิ่มๆนิ่มๆก็ว่า เรียกนิ่มๆก็ได้ดอกเออ มาลูกพี่ อันนี้เขาใส่เป็นรถห้างเลย มงคลชัยการช่าง อยู่ใส่นอมงคลชัยเนี่ย ไปลูกพี่ยาไป ไปอีก พอลูกพี่แกป่ะ ไม่หลากไม้มันมันเยอะแท้มันไม่ได้กองไม้เด้ มันเป็นบ่อเก่าบ่หรือบ่อใหม่ ต้องหาที่ยืนใหม่ก็เด้อ ตรงนั้นไม่เหมาะลูกพี่จะมาถางป่าใหม่ออกจากคอยเด้อเพราะไม่เห็นลูกพี่แกตักดินเด้อ ต้องมาประชิดตัวก่อน นี่จะไปหายืนมุมใหม่เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้า พาไปดูฮิตาชิกัน อันนี้สมบูรณ์แมคโครซิ่ง control control เองนะแกไม่วิ่งแกว่ายางไม่ดีแกว่า ใส่เยอะเหมือนกันนะแต่มันมีราวเฉยๆเกือบเต็มกล้องนะ ไปไปครับว่า เอาจากวิกเตอร์ไป เจ้าโดมินิโดมินิเตอร์ เออโอ้ดินไง ดินมันน่วมมาเด้อ แต่เราคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ กับออมสินออนทัวร์นะลูกพี่แอร์เจ้าไปไหนทำไมเจ้าไม่ใส่แอร์ลูกพี่ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับออมสินออนทัวร์เด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ